ขึ้นกันตั้งให้ได้แม่น้ำตรังว่าต้องการให้ปอปันสัตว์น้ำนี่ทีนี้ แค่นั้นตรงนี้ เราต้มบุญเนี่ยโยมมันเหมือนคนกันนะนี่ชัดกัน เวลาอดสาดไม่ติดหนีบนเอากันขึ้นก็ เนี่ยทาง ลงในน้ำจะลงได้โยมมันก๊อบ ไม่กิน ลงในน้ำจะลงได้โยมมันก๊อบ ไม่กินนี่ ไปไหนเดี๋ยวอ๋อ ห้าม วันนั้นติดจอนไปที่นึง มันมาขับจอนติด กินไม่ได้เลยมันรู้นี่ อันนี้ถังไอ้นี่ตัวนี้ไอ้ถังอ๋อ มึงกลับมาเลยแต่ห้าม สวายโยมตาหลวงตั้งชื่อว่าไอ้ทึ่งไอ้ท่าง เสร็จแล้วมันคุ้นมือมากอะโยม เพราะว่าเรียกชื่อมันก็รู้เสร็จแล้วมันตอนที่มันหิวโยมโอ้ มันเหมือนกับหมูนั่นนะเอาไม่ทัน เสร็จแล้วโยมมันอยู่ที่เรา เลี้ยงดูมันเรารักษามันมันมีความคุ้นเคยเสร็จแล้วก็มีความผูกพันมันก็ผูกพันกับเราไม่ได้สัตว์ชนิดไหนก็แล้วแต่ ถ้าเรารักมันมันก็รักเรา ถ้าเราเห็นว่ามันผิดแปลก กว่าปลาตัวอื่น เสร็จแล้วมันตอนที่ตาหลวงลงไปสรงน้ำที่ในสระน่ะนะ มันว่ายมาว่ายมาใกล้มาใกล้ก็มาใกล้มาเสร็จแล้วมันนึกว่ามันจะมากัดแต่มันไม่มี เสร็จแล้วก็เลยลองเอาตักช้อนให้มันน่ะนะทำเป็นป้อนเหมือนกับป้อน ให้กับหมูกับหมาเสร็จแล้วโอ้มันมากินกับช้อนด้วยนะ เลยก็ตาหลวงตั้งชื่อว่าไอ้ทึ่งแล้วก็ไอ้ท่างอาบน้ำแล้วได้ด้วยแต่เดี๋ยวนี้ลงไม่ได้โยม เพราะปลามันใหญ่ขึ้น เสร็จแล้วมันก็มันนึกว่าเป็นอาหารของมันนะโยม ดีไม่ดีมันกัด โยมคิดดูไม่ได้
จุดประสงค์ก็คือปล่อยให้ไปตามแหล่งน้ำธรรมชาติไปแพร่พันธุ์
ใช่ไปปล่อยไปตามธรรมชาติ
ตอนนี้ได้ผลเยอะแล้วยัง
แต่ ได้ผลเนี่ยประมาณ 70% นะโยม เพราะว่าตาหลวงตาม เนี่ยก็เรียกว่าต้นน้ำของแม่น้ำตรัง ก็เลยตาหลวงก็ตามไปดูว่าปลานี้มันไปถึงไหนแล้ว เสร็จแล้วไปเจอที่ตำบลบ้านหนองสุด ก็บอกว่าปลาเยอะ ส่วนมากปลาตะเพียนกับปลานิลที่เกิดเยอะ ที่ในแม่น้ำตรังอะนะ ปลาแรดไม่มี แต่เดี๋ยวนี้มี
ก็เชื่อว่าเป็นลูกปลาไป
ใช่ใช่เป็นลูกปลาจากนี้นะโยม
ตรงนี้